สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่านเนาะก็วันนี้ก็มาพบ กับท่านทั้งหลายเนาะ ที่วัดจะกงตำบลจะกงอำเภอขันจังหวัดศรีสะเกษในงานประชุม คณะสงฆ์อำเภอขันซึ่งโดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ มีคณะกรรมการ เจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาสและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ก็จะมีก็จะมาประชุมกัน เกี่ยวกับกิจการงานของคณะสงฆ์ที่วัดจะกงนะทุกท่านก็ในช่วงที่รอเวลาการประชุมนะก็จะเก็บบรรยากาศ วัดจะกงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเพราะว่าปลายปีนี้ก็จะมีงานผูกพัทธสีมาฉลองอุโบสถนะทุกท่านทุกคนก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานเพื่อฉลองอุโบสถกันนะ ก็เก็บบรรยากาศนี้มาฝากทุกท่านทุกคนเนอะ ในส่วนนี้ก็มา ดูบรรยากาศ งานการสร้างการพัฒนา วัดพัฒนาพระศาสนาที่วัดจะกง ก็เป็น วัดในพุทธศาสนาอีกวัดหนึ่งนะที่มี ความมั่นคงด้านหลักธรรมคำสอนด้านความมั่นคง ของความร่วมแรงร่วมใจ ของญาติโยมในหมู่บ้าน ชาวพุทธในบ้านก็มี การสร้าง ศาลา สร้างวัดนะด้วย เงินศรัทธาประชาชนนะ แล้วก็ ปลายปีนะก็จะมีการ ฉลอง อุโบสถนะแต่ว่างานผูกพัทธสีมากันนะทุกคน นี่ก็จะเป็นอุโบสถหลังสวยหลังงามถึงไม่ใหญ่ไม่โตแต่ว่า ก็เป็นการบ่งบอกถึงความสามัคคีความมั่นคง การร่วมแรงร่วมใจ ของชาวพุทธนะในถิ่นแถบนี้และก็ทั่วไปที่ มีจิตศรัทธาร่วมด้วยช่วยกันมา บริจาคทรัพย์เพื่อทำบุญทนุบำรุงพุทธศาสนาสร้างถาวรวัตถุไว้ใน พระพุทธศาสนานะทุกท่านก็ ปลายปีนี้ก็จะมีการฉลองอุโบสถนะก็ มีพิธีงานบุญนะยะมากมายทั้งพิธีทางคณะสงฆ์และก็ ด้านการสมโภชนะก็มี วงหมอลำดังมวยดี ดนตรีเพราะนะกิจกรรมต่างๆมากมาย ให้ ญาติโยมนะได้มีส่วนร่วมในการ ชื่นชมมาบุญบาบุญญาบารมี กับการที่พระคุณเจ้า ผู้นำชุมชนเสียสละ ก็ มีการจัดบุญ นะก็ อย่างใหญ่โตนะก็ มาดูมาชมในส่วน ที่ งานสร้างนะประดับตกแต่ง อุโบสถเพื่อทำการฉลองต่อไปนะในส่วนนี้นะทุกท่านทุกคน ก็พามาดู บรรยากาศ ในยาม ฟ้าครึ้มฝนตกปรอยๆมาเรื่อยๆ สองวันแล้ววันนี้นะที่ฝนตกนะทุกท่านทุกคน ด้านนึงก็จะเป็นอาการที่พักของคณะสงฆ์แล้วก็ ศาลาหอฉัน ศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนนะทุกท่านทุกคน ก็ โบสถ์ไม่ใหญ่ไม่โตแต่ว่าประดับดูดีมีลวดลาย ที่สวยงามนะก็ นำบรรยากาศ งานบุญงานกุศลนะมาฝากทุกท่าน ให้ได้อนุโมทนาสาธุกับการทำบุญหนุนพระศาสนา ในครั้งนี้โดยทั่วกันกับการ มีศรัทธาร่วมแรงร่วมใจบริจาคทุนทรัพย์มาทำบุญทนุบำรุงพุทธศาสนาจนทางวัด ทางศาสนสถานให้ญาติโยมได้เห็นเป็นบุญตาได้จิตจาเป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์อุปถัมภ์เป็นบุญใจได้รับใช้ ก็เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนะ อันนี้ก็มาดูกัน อ้าวสาธุ <laughs> นี่มี กล้วยไม้ด้วยเนาะทุกท่านทุกคน
เป็นตัวอย่างกันหน่อย
ตัวอย่าง <laughs> อ่าสวยงาม ขวด <laughs> โออิชิขวดอิชิตันนะก็มา ร้อยถอยประดิษฐ์เป็นของประดับที่สวยงาม